คุณแม่ คุณลูก คุณจุนแม่ค่ะ นี่จุนลูก นี่ไอ้สีทอง นอนกระดิกหาง ดูนะ ดูนะ ดู ดูมัน นี่ นี่ เห็นไหม เห็นไหม กับแม่อ้อมมามันไหน เห็นไหม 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 เห็นไหมคะ เนี่ย กับแม่อ้อมมันอย่างเงี้ย คือถ้าแม่อ้อมจับเป็น แม่อ้อมจับมันแล้วแม่อ้อมไม่กล้าจับมันนะเนี่ย ไม่ได้ถือตะกร้ามา ดูสิคะ เอาไงดี ไม่ได้ถือตะกร้ามาไง อ่ะ จะ เมื่อเช้าเหมือนกันนะ เพื่อนแม่อ้อมนะมาด้วยนะ มันไม่ออกมาเลยนะ เนี่ย ดูกับแม่อ้อมเนี่ย อ่ะ เห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เอา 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 มา เอา นี่นาง นาง นี่ เดี๋ยว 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 โอเค โอเค ถูค่ะ ถู ถูค่ะ ถู ถูค่ะ วนรอบตัวเลย รู้นะ ดู เรียบร้อยเกินค่ะเนี่ย เนี่ย นั่งอยู่เนี่ย นั่งแขไขเนี่ย ใส่ให้แล้วเนี่ย เข้าไปเลย เดี๋ยวจะเปลี่ยนน้ำให้ นี่ นางนภา นี่ นี่ ฉันถามจริงๆเหอะ เธอจะให้ฉันจับไหมเนี่ย หืม หืม คือแม่อ้อมไม่กล้าจับอะ เข้าใจไหมคะ คือไม่กล้าที่จะงับลงไปแบบนี้ แม่อ้อมกลัวแบบมันสะบัดมากัดมือแม่อ้อมอะ มันไม่คุ้มไงคะ เนี่ย แต่ถ้าถามว่าสวิงครอบได้ไหม ได้ แต่แม่อ้อมยัง เอาไงดีอะ ถ้าสวิงครอบคือต้องเตรียมกับแม่เอ๋ก่อนไงว่า เหยียบปุ๊บนี่ต้องเรียกแล้วมาเลยอะ เนี่ย เนี่ย เห็นไหมคะ จับ จับยังไงมันก็หนีอะ คือยังไงยังไงมันก็กลัวแม่อ้อมอยู่ดี อ่ะ กินไป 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 เอา กินไป อ่ะ เอา หนีไปไหนละ อ่ะ นภา อืม อืม กินต่อไป กินต่อไป คือยังไงมันก็หนีอ่ะ มันก็ยังมีความระแวง แต่ถ้าความไวแล้วบอกเลยนะแม่อ้อมไม่กล้าจริงๆค่ะ แต่มันก็คือมันก็แบบไว้ใจเราคนเดียวไง เดี๋ยว คือแม่อ้อมยังไม่ได้ถือสวิงมาสักวันหนึ่งหรือถือตะกร้ามาเลยไง ถ้า ถ้าสะดวกคือสวิงดีกว่าตะกร้าคงไม่กล้า อืม เออ ให้มันตายใจก่อนอีกวันสองวันนะคะ เหรอ มานั่งอ้วนอยู่เนี่ย ฮะ เนี่ย เห็นลูกกิน อื้อหือ เป็นแม่ที่ดีมากเลยนะ หล่อนเป็นแม่ที่ดีมากเลยนะ นางแขไข ฮะ อ้วนปุ๊บเลยดูดิ <laughs> อ้วนปุ๊บเลย มันจะคอยมองแม่อ้อมทำงานตลอดว่าแม่อ้อมทำอะไร มันจะคอยมองว่าแม่อ้อมทำอะไรทำนี่ทำนั่นทำอะไรอย่างเงี้ยมันจะคอยมองตลอดไง นี่นางนภาตกลงยังไงจะให้ฉันจับไหมเนี่ยฮะ พรุ่งนี้ก่อนนะ